สวัสดีครับ ข้าวเม่าจะไปไหนลูก จะเดินไปไม่กล้าเดินอะนะคะ ข้างหน้าก็มีด่าน ด้านข้างก็มีด่าน แม่สมศรีเขาติดแม่มาก ต้องนั่งตักแม่ตลอด ข้าวเม่าบอกจะเอายังไงดีเรา จะเดินต่อหรือยังไงดีนะ ข้าวเม่าบอก หันมามองสมศรี สมศรีจะเอายังไง <laughs> จะให้เราเดินไหมขู่จัง <laughs> ข้าวเม่าบอก ไปข้างหน้าก็มีด่าน นี่ไง ด่านนั่งอยู่ตรงนี้ จะไปไหนดีลูก จะไปทางไหนดี ฮะ ไม่มีทางไปเหรอลูก นี่เขาก็ขู่หวงแม่ สมศรี ถ้ามองแล้วไม่รู้จะไปทางไหนใช่ไหมครับลูก อ๋อ มันจะมาหาแม่เหรอครับ เขาหวงแม่ลูก เอ้า <laughs> นี่นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าอาหาร <laughs> นั่งเฝ้าอาหารน้องไปใกล้ก็ไม่ได้ ขู่ ข้าวสวย อืม ข้าวเม่านั่งตรงนี้นะ เออ ค่อยๆนั่ง ค่อยๆนั่ง เพราะเจ้าพ่อเจ้าแม่เยอะลูก ตอนนี้ข้าวสุกเขาหงุดหงิดนะคะ เพราะว่าเขา เขารำคาญน้องไง มีน้องมาใหม่แล้วหงุดหงิด <laughs> น้องก็เล่นไม่รู้เรื่องหรอก หงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี ไม่ขู่ ไม่ขู่ อาจจะมีตบ <laughs> ตบบ้างแต่ว่าตบไม่แรงนะคะ ข้าวสุก น้องก็เล่นตลอด <laughs> ร่าเริงแจ่มใสมากเลยนะ ขวัญข้าว เด็กน้อยมีความสุขจังเลยลูก เขายังทรงตัวยังไม่ดีนะคะ ก็มีล้มๆลุกๆบ้าง <laughs> แต่เขาก็แข็งแรง เริ่มแข็งแรง เริ่มเล่นแล้วนะคะ ของเล่นเขา <laughs> ข้าวสุกรำคาญ <laughs> ข้าวสุกขู่ หลับตาหรือลืมตาลูก ข้าวเม่า <laughs> สายตามองสมศรี สมศรี จะครองแม่คนเดียวเลยเหรอ ข้าวเม่าบอก ให้คนอื่นนั่งมั่งชี เราอยากนั่งมั่ง <laughs> สมศรีบอก เรากำลังท้อง ให้เรานั่งก่อนคนเดียว <laughs> ข้าวเม่าอยู่ตรงนั้นแหละ สมศรีบอก ข้าวเม่าเก่งครับ กินข้าวแล้วแต่งตัวก่อนครับ เดี๋ยวไม่หล่อครับผม ข้าวเม่าก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ร่างกายน้องก็เริ่มมีเนื้อมีหนังบ้างแล้วนะคะ กินก็เก่งมากเลย แล้วก็มีแต่งตัว ลิ้นก็เริ่มมีสีมีสันแล้วนะคะ สีชมพูแล้วนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะข้าวเม่าเนี่ยเขามาแบบสภาพแบบเยินเหมือนกัน ค่อนข้างจะผอมมากเลยนะคะ ตอนที่มาเนาะ ตอนนี้กำลังจะหล่อแล้วครับ ดูลิ้นสีชมพูเลยนะคะ หล่อแล้วครับผม